สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะเป็นรถบ้านสภาพดีเลย Toyota Exsior ครับ สองจุดศูนย์ รถปี เก้าเจ็ด นะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้สวยๆเดิมๆเจ้าของดูแลอย่างดีโชคก็เปลี่ยนมาให้ใหม่หมดครับยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับยางปียี่สิบสองใช้อีกยาวครับอีกหลายปีเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีหน้าเดิมหลังเดิม บอดี้สวยนะครับห้องเก็บสัมภาระสะอาดกว้างขวาง เครื่องดีนะครับคันนี้ขี่ทางไกลได้สบายๆ ไม่เพียง สองแสนสาม กว่าๆเท่านั้นเองใช้ได้อีกยาวครับรุ่นนี้อึดอึกทนแน่นอน ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคาคุ้มค่ารถสภาพพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยต่อรองได้ ต่อรองกันนิดหน่อยนะครับ พิกัดดูรถอยู่สองพี่น้องสุพรรณบุรีท่านใดสนใจสามารถไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ นัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้เลยสวยสะอาดทั้งภายนอกภายในไม่ขาดไม่โทรมเบาะหุ้มหนังสภาพดี พวงมาลัยสวยๆครับรถเดิมๆเกียร์ออโต้ เบาะหน้าเบาะหลังสะอาดนะครับหุ้มหนังเข้าชุด สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้คุ้มค่าครับ สวัสดีครับ